หนังสือกิจก๋านบทตี้ 3 คนง่อยได้ฮับก๋านฮักษาจ๋นหายตี้พระวิหาร ฝ่ายเปโตรกับยอห์นก่ำลังขึ้นไปจะเข้าพระวิหารในเวลาอธิษฐาน เป๋นเวลาบ่าย 3 โมง มีป้อจายคนนึ่งเป๋นง่อยตั้งแต่เกิด กู้วันคนก็หามเขามาวางไว้ตี้ฮิมประตู๋พระวิหาร ซึ่งมีจื้อว่าประตู๋งาม เปื้อจะหื้อขอตานจากคนตี้เข้าไปในพระวิหาร คนนั้นปอหันเปโตรกับยอห์นจะเข้าไปในพระวิหารก็ขอตาน ฝ่ายเปโตรกับยอห์นเพ่งดูเขาบอกว่า จงดูหมู่เฮาเต๊อะ คนขอตานก็ได้เขม้นดู คาดว่าจะได้อะหยังจากต้าน เปโตรกล่าวว่า เงินและทองเฮาบ่มี แต่ตี้เฮามีอยู่ เฮาจะหื้อต้าน คือในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเร็ธ ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปเต๊อะ และเปโตรก็จูงมือขวาของเขาพยุงขึ้น และบ่าเดี่ยวนั้นเอง เท้าและข้อเท้าของเขาก็มีแฮงขึ้น เขาก็กระโดดขึ้นยืน และเตียวเข้าไปในพระวิหาร ตวยกั๋นกับเปโตรกับยอห์น เตียวเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าไป คนทั้งปวงหันเขาเตียวและสรรเสริญพระเจ้า ก็ฮู้ว่าเป๋นคนนั้นตี้ขอทานอยู่ตี้ประตู๋งามแห่งพระวิหาร เขาก็ปากั๋นประหลาดและก็อัศจรรย์ใจ๋ขนาดนักในเหตุก๋ารณ์ตี้เกิดกับคนนั้น เมื่อคนตี้เป๋นง่อยหายนั้นยังยึดเปโตรกับยอห์นอยู่ ฝูงคนก็วิ่งไปหาต้านตี้เฉลียงพระวิหาร ซึ่งฮ้องว่าเฉลียงของซาโลมอน แล้วก็ปากั๋นอัศจรรย์ใจ๋ขนาดนัก เปโตรเทศนาแหมกำนึ่ง พอเปโตรหันก็กล่าวกับคนเหล่านั้นว่า ต้านชนชาติอิสราเอลทั้งหลาย เยียะใดต้านปากั๋นประหลาดใจ๋กับคนคนนี้ มาเต๊งผ่อเฮาอะหยัง อย่างกับว่าเฮาได้เยียะหื้อคนคนนี้เตียวได้ โดยฤทธิ์หรือว่าความบริสุทธิ์ของเฮาเอง พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค แล้วก็ยาโคบ คือพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเฮา ได้ทรงโปรดประทานพระเกียรติแด่พระเยซู พระบุตรของพระองค์ ผู้ตี้ต้านทั้งหลายได้มอบไว้แล้ว และได้ปฏิเสธพระองค์ต่อหน้าปีลาต เมื่อเขาตั้งใจ๋จะป่อยพระองค์ไป แต่ต้านทั้งหลายได้ปฏิเสธพระองค์ตี้เป๋นองค์บริสุทธิ์และชอบธรรม และได้ขอหื้อเขาป่อยฆาตกรหื้อต้านทั้งหลาย แล้วก็ฆ่าพระองค์ผู้ทรงเป๋นเจ้าชีวิตเหีย ผู้ตี้พระเจ้าได้ทรงโปรดหื้อเป๋นขึ้นมาจากความต๋าย เฮาเป๋นพยานในเรื่องนี้ โดยความเจื้อในพระนามของพระองค์ พระนามนั้นเยียะหื้อคนตี้ต้านตังหลายหันเนี่ย มีแฮงขึ้น คือความเจื้อซึ่งเป๋นไปโดยพระองค์ ได้เยียะหื้อคนนี้หายปกติต่อหน้าต้านตังหลาย ปี้น้องตังหลาย ข้าพเจ้าฮู้ว่าต้านตังหลายได้เยียะก๋านนั้นว่าบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวอะหยัง ทั้งคณะผู้ครอบครองของหมู่ต้านก็เยียะเหมือนกั๋นตวย แต่ว่าเหตุก๋ารณ์เหล่านั้น ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประกาศไว้ล่วงหน้าโดยปากของศาสดาพยากรณ์ทั้งหลายของพระองค์ว่า พระคริสต์ต้องทนทุกข์ทรมาน พระองค์จึงทรงหื้อสำเร็จต๋ามนั้น อิสราเอล จงกลับใจ๋เสียใหม่ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงหันกลับแล้วก็ตั้งใจ๋เหียใหม่ เพื่อจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย เพื่อว่าเวลาจื้นใจ๋ยินดีจะมาจากพระพักตร์ขององค์พระผู้เป๋นเจ้า และเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงใจ๊พระเยซูคริสต์ ผู้ตี้แต่ก่อนนั้นได้แจ้งแก่หมู่ต้านทั้งหลายแล้ว พระองค์นั้นสวรรค์จะต้องฮับไว้จ๋นเถิงวาระเมื่อสิ่งสารพัดจะตั้งขึ้นใหม่ ต๋ามตี้พระเจ้าได้ตรัสไว้โดยปากบรรดาศาสดาพยากรณ์บริสุทธิ์ของพระองค์ ตั้งแต่เริ่มสร้างโลก แต๊จริงโมเสสได้กล่าวไว้แก่บรรพบุรุษว่า องค์พระผู้เป๋นเจ้า ผู้เป๋นพระเจ้าของหมู่ต้านทั้งหลาย จะทรงโปรดประทานศาสดาพยากรณ์คนนึ่ง เหมือนอย่างหมู่เฮา หื้อแก่หมู่ต้านจากจ๋ำพวกปี้น้องของต้าน ต้านทั้งหลายจงเชื่อฟังผู้นั้นในสิ่งสารพัดตี้พระองค์จะได้ตรัสแก่ต้าน และจะเป๋นจาอี้ก็คือถ้าผู้ใดผู้นึ่งบ่เจื้อฟังศาสดาพยากรณ์ผู้นั้น เขาจะต้องถูกตัดขาดหื้อพินาศไปจากท่ามกลางประชาชน และบรรดาศาสดาพยากรณ์ตั้งแต่ซามูเอลเป๋นลำดับมาก็กล่าวเป๋นเสียงเดียวกั๋น พยากรณ์เถิงก๋านครั้งนี้ หมู่ต้านทั้งหลายเป๋นลูกหลานของศาสดาพยากรณ์นั้น และของพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าได้ทรงกระทำไว้กับบรรดาบรรพบุรุษของเฮา คือได้ตรัสแก่อับราฮัมว่า บรรดาครอบครัวทั่วแผ่นดินโลกจะได้ฮับพระพรเพราะเชื้อสายของเจ้า ครั้นพระเจ้าทรงโปรดหื้อพระเยซูพระบุตรของพระองค์เป๋นขึ้นมาแล้ว ก็ใจ๊พระองค์มายังต้านทั้งหลายก่อน เพื่ออวยพรแก่ต้านทั้งหลาย โดยหื้อต้านทั้งหลายทุกคนกลับใจ๋จากความจั่วจ๊าของตั๋วเก่า